รัตนวงศ์สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4ครับคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่รวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไป2ยกครับยังไม่ทันอะไรแล้วครับเลือดทะลักไปแล้วครับทางด้านของน้ำตาเดือดครับ ยกนี้ออกมาใช้ความใหญ่ครับเดินฝ่าศอกเข้าไปครับดูครับ มุดเข้าไปครับเสียบเข่าแหลมๆแต่ว่าทางด้านของเพชรน้องโฟนครับแม่มีความเก่าครับดักจังหวะแม่นๆคอยสับคอยวางแข้งครับบอส
แม่แกสั้นกว่านะครับแต่ว่าขวางได้ดีเลยนะครับเพชรน้องโฟนกระดูกประสบการณ์ช่วยได้ครับแต่ว่า เดินชนอย่างเดียวความใหญ่น้ำตาเดือดนี่จะสร้างปัญหาโอ
โอ้โห โอ้โห ศอกมาแล้วโอ้โห
้ยแม่เข้ามัวซัวไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรน้องโฟนนี่แกรอบวกอยู่แล้วในตีไปตีมาเด้งไปเด้งมาครับห้ามหมดห้ามยุบนะครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับแม่น้ำตาเดือดแรงขึ้นมาครับพี่บอล
ครับนี่ครับ <laughs> โอ้อ้าวติดเชือกไปหน่อยครับมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ โอ้โหดูครับแดงเพชรน้องโฟนรุ่นพี่จากสุรินทร์ครับ น้ำตาเดือด ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยครับจากกำแพงเพชรนี่ครับมาไม่สนแล้วครับตอนนี้วงในเสียบเข้าไปน้ำตาเดือดอ้าวเพชรน้องโฟนตีคืนอ้าวน้ำตาเดือดวงในตีกันเข้าไป ดูครับ วงในยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับจังหวะนี้ติดเชือกแยกออกมาก่อน
ปลายยกที่แล้วนี่น้ำตาเดือดแตกเลือดทะลักครับแต่ว่าตอนนี้ครับหน้าของเพชรน้องโฟนครับแม่เต็มไปด้วยเลือดครับไม่รู้ว่าเลือดใครแล้วครับเอาดู เดินเปิดทางด้วยศอกก่อนจะจับในครับเอาคีบคอได้แล้วเด้งตีแต่ว่าน้ำตาเดือดไม่ยอมครับแขนนี่หลุดออกไปนอกเชือกครับแม่กรรมการต้องเบรกเกมแล้วก็แยกออกมาครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ละเลงเลือดละเลงเข่าครับ มาตีกันต่อ
อ้า
พักก่อน
ว ดูแผลหน่อยแหละแบบนี้ครับออส
กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับ ให้กรรมการดูแผลก่อนครับอันตรายหรือไม่ครับชกต่อได้หรือไม่ได้ครับพี่บอล
อ้าวนี่ครับ มากรรมการโอบอกโอเคชกได้มาน้ำตาเดือดยิ้มเลยครับโอ้โหอ้าวได้รับโอกาสสู้ต่อมาอย่างที่เรียนไว้ครับหัวจิตหัวใจน้ำเงินนี่แกก็ 1000% นี่ครับตอนนี้ต้องเล่นเกมแล้วที่สำคัญครับมาต้องป้องกันตัวดีๆด้วยนี่ครับเพชรน้องโฟนศอกมาอีกแล้วคุณติ๊บ
แม่จังหวะประชิดตัวครับเพชรน้องโฟนนี่มีศอกมาแจมตลอดแล้วครับคอยจะเปิดแผลคอยจะย้ำเข้าไปแต่ว่าดูครับน้ำตาเดือดไม่สนครับจับสวยไม่สวยไม่รู้ครับแต่ว่าตีไปก่อนใช้ความใหญ่ครับ
แม่ขยันยกขยันเสียบครับ นะเพชรน้องโฟนฝีมือโอ้มีศอกแม่วันนี้แกดักแม่นนะครับเพชรน้องโฟนกดคอมาตั้งไว้ตีได้มาแต่ว่ามันใกล้เชือกกรรมการธงชัยเลยงัด
ศอกมาอีกแล้วโอ้โห
มากลางเวทีมาตีกันต่อ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โหเลือด
มา โอ้โห ดูน่ากลัวแต่ว่าสีหน้าแกไม่ยี่ละเลยครับน้ำตาเดือดแหมไม่มีตกใจครับ
โอ้โห
วงใน หมดยกที่3พักกันแป๊บเดียวครับ ตาสินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมมอบเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทสวัสดิการค่าสายพยาบาลเข็มละ500 บาทนะครับต้องขอบคุณแอนตาซินนะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเกมเปิดแล้วครับทางด้านของน้ำตาเดือดครับไม่สนครับเดินลุยแหลกครับใช้ความใหญ่ใช้ความยาวบทบี้ขยี้วงในครับขณะที่เป็นน้องโฟนเองครับแม่มีลูกดักครับเลือกออกครับคอยตอบคอยโต้มีทอนคืนตลอดเหมือนกันโดยเฉพาะศอกครับ
ยกนี้ยก4บูกันแหลกเหมือนเดิมครับพยายามจะขวางไว้ครับเพชรน้องโฟน กำแพงขวางอยู่ไหมขวางอยู่ไหม
โอ้โห
กรรมการงัดอีกครั้งหนึ่งมันใกล้เชือกใกล้มุมไปหน่อยครับ
โอ้โหนี่ครับหายกสี่ขวาบายเพชรน้องโฟนโอ้ยศอกอีกแล้วนี่แหละครับมาส่งสัญญาณเตือนว่าน้ำตาเดือดจะพลาดอีกไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหศอกเนี่ยมาตลอดเวลาเอาแต่พอวงในมาเอากรรมการมันจะหลุดออกไปนอกเวทีแล้วกรรมการธงชัยดึงแกะออกมาก่อน
โอ้โห เอา หลุดออกไปทั้งคู่ครับมาลุยกันต่อครับน้ำตาเดือดขยับเลือดจะไหลออกมาเท่าไหร่ไม่รู้ครับแผลจะใหญ่ขนาดไหนไม่สนครับดูครับชนอย่างเดียวน้ำตาเดือดเอาความใหญ่ได้ไม่ได้ครับบี้เข้าไปทางด้านของรุ่นพี่อย่างเพชรน้องโฟนเองครับไม่ได้หนีไม่ได้ถอยครับมีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกัน
มาเนื้อเน้นๆนี่อยู่ที่เพชรน้องโฟนครับลูกขยันลูกตื้ออยู่ที่น้ำตาเดือดอ้าวมายัดเข้าไปอ้าววงในพยายามจะกดแขนน้ำตาเดือดยกได้ไหมเด้งไปตีคืนมาตีไปยัดมาตีคืนมาคู่นี้สุดๆเลยครับดวลเข่ากันไฟแลบเลยครับ
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับมาของดีจริงๆครับวันนี้ศึกเพชรยินดีมาการจัดโดยหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์เอาตอนนี้มาวงในเกาะโอ้โหคึกคักคึกคักน้ำตาเดือดโอ้โหดูครับว่ามันเดือดจน มันกรรมการต้องแยกออกมาก่อนครับตอนนี้
โอ้โหสถานการณ์อยู่ทางไหนไม่รู้ครับแต่ว่าเกมแบบนี้ครับใครย่นใครยุบใครหมดนี่ต้องบอกว่าเสียหายแน่นอนครับเอาวัดกันที่พละกำลังล้วนๆแล้วครับยกนี้ครับเหลืออีก40 วินาที
โอ้โหสุดๆเลยครับ โดนบิดขาแข้งอ่อนไปหน่อยครับน้ำตาเดือด เหลืออีก30วิครับบีบหัวใจมาช่วงท้ายๆตีกันต่อมาตีกันต่ออ้าวตีได้กรรมการจะปล่อยถ้าตีไม่ชัดกรรมการจะแยกเลยครับ
โอ้
โอ้โหนี่ครับ ว่าภาคแรก มันชกกันแบบเบียดไปเบียดมามันแบบนี้ครับเลยทำให้มีภาค2แล้วทำท่าจะเหมือนเดิมครับตอนนี้โอ้โหจังหวะแบบนี้นี่ เชื่อว่าเดี๋ยวขึ้นยกสุดท้ายก็ยังชิงดำอีกแล้วครับโอ้โหคู่นี้ เรียกว่าแฟนๆของทั้งสองฝ่ายที่ได้ลุ้นได้เชียร์ตลอดเวลาเลยครับวงในแบบวงในเสียบเข้าไปโอ้โหคนละเข่าคนละเข่าว่า กรรมการธงชัยบอกหมดยกสำคัญรอบลึกๆแล้วครับสำหรับธุรกิจ5ดาวสนับสนุนมาโดยตลอดเลยครับอ้าวตามกันต่อยกสุดท้ายยกสุดท้ายยกชิงดำมาชิงดำอีกแล้วเดี๋ยวต้องดู3โอ
โอ้โห้
ยดูครับ
ว่าไล่มาครับพอไล่มาไล่มาเจอความเก๋าของรุ่นพี่แล้วครับทางด้านของเพชรน้องโฟนครับ จังหวะสุดท้ายจังหวะให้กรรมการเห็นจังหวะโชว์กรรมการนี่เขามักจะทำได้ดีครับบอส
ออกน้อยนะครับแต่ออกนะครับชัดเจนต่อครับต่อครับเวลายังเหลืออีก2นาทีแต่ว่าน้ำตาเดือดแกตื้อครับ ตื้อตีไปเรื่อยครับกะจะบดให้รุ่นพี่นี่ยุบให้ได้แต่ว่ายุบไม่ยุบครับเหลืออีก2นาทีนิดๆครับ
อ้าวนี่ครับมาน้ำตาเดือดมาอยู่ในทรงของตัวเองต้องเดินเบียดติดแล้วโอ้โหดูครับมาเพชรน้องโฟนว่าเนี่ยมีลูกเก๋าลูกเหลี่ยมคอยช่วยอยู่นะคุณ
นิดเดียวเองครับบิดนิดเดียวกระตุกนิดเดียวครับทางด้านของเพชรน้องโฟนครับทำเอาน้ำตาเดือดนี่เสียทรงเสียเหลี่ยมไปเล็กน้อยแล้วครับก็ต้องเริ่มใหม่ครับเอาดูได้ไม่ได้เวลายังมีครับเกือบ2 นาทีตรงนี้ครับเป็น2 นาทีของน้ำตาเดือดครับเหลือบองทีมงานแล้วเอายังไงต่อดี
ต้องชื่นชมนักสู้ทั้งคู่ครับโอ้โหนี่ยกสุดท้ายแล้วนะครับยังตีเอาบิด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 
ไม่ยอมกันเลย
โอ้โหเก่งขากันเต็มที่แล้วครับแหมไปล้มแบบนี้นี่เป็นเรื่องเลยครับ
เดี๋ยวต้องดูครับว่า2ภาคพอหรือเปล่าคู่นี้โอ้โหตอนนี้มา โอ้โหนี่ครับมาเก๋าแล้วครับเก๋ากระดูกประสบการณ์อยู่ที่มุมแดงนี่ครับดูท่านผู้ชมชาวต่างชาตินะคุณติ๊บเห็นเลือดเห็นแผล
ด้วยความมันแล้วก็ความเดือดแล้วครับพี่บอลครับ
ครับ
ทั้งเลือดทั้งอาวุธ muaythai ครับต้องบันทึกภาพเก็บไว้ในความทรงจำแล้วครับแฟนมวยชาวต่างชาติ
ไม่มาเวทีราชดำเนินนี่เขาบอกว่ามาไม่ถึงครับเมืองไทยครับ มาเมืองไทยต้องมาดูมวยที่ราชดำเนินครับศึกเพชรยินดีก็เจอกันเป็นประจำแบบนี้แหละครับทุกวันพฤหัสบดี เหลืออีก1นาทีครับทั้งคู่เหมือนมีรอยยิ้มที่มุมปากเหมือนจะมั่นใจครับ
นี่ครับมาประมาณ1นาทีสุดท้ายครับโอ้โห เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวรู้กันว่าผลจะเหมือนเดิมฝ่ายแดงเคยชนะมาหรือว่าครั้งนี้ครับน้ำตาเดือดฝ่ายน้ำเงินจะล้างแค้นล้างอายได้โอ้แต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกจริงๆคุณติ๊บ
เดี๋ยวต้องดูครับว่า แฟนมวยแล้วก็ท่านผู้ชมครับจะมองเหมือนกรรมการหรือเปล่าครับเพราะว่าหลายครั้งหลายคู่ครับกรรมการมองไม่เหมือนแฟนมวยครับเดี๋ยวต้องดูครับ แม่คู่นี้นี่ถือว่าทำหน้าที่กันได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองคนแล้วครับ ทางด้านของรุ่นพี่อย่างเพชรน้องโฟนครับสิ่งที่ทำให้เขาคุมเกมแล้วก็ทำให้เขาชกแบบมีความสุขนี้คือศอกของเขาเนี่ยครับที่คอยเล่นงานรุ่นน้องทำให้รุ่นน้องเนี่ยค่อนข้างอึดอัดเวลาประชิดวงในครับพี่บอล
ครับโอ้โหนี่ครับแหม ดูครับตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วครับปลายยกที่5แล้วก็มั่นใจมาทั้งตัวนักชกบนเวทีแล้วก็ทีมงานด้านล่างครับโอ้ทั้งสองฝ่ายนี่มา โอ้โหดูครับกรรมการหมดยกครับหมดยกสุดท้ายคุณติ๊บอึดใจเดียวเดี๋ยวรู้แล้วครับ
เอาแล้ว เดี๋ยวต้องมาลุ้นคะแนนกันละครับแม่น้ำตาเดือดแกก็มั่นใจในความขยันของแกแล้วครับต่างคนต่างมั่นใจแต่ว่ากรรมการจะไปไหนก็ต้องมาลุ้นกันครับคะแนน3ท่านนะครับกรรมการชนินเทพสุพรรณกรรมการจิระศิลป์จิระรัศกุลและกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับ กรรมการธงชัยเดินเก็บใบคะแนนครับ แล้วหันไปทางไหนดีใบที่2เรียบร้อยครับใบที่แหมปาดเหงื่อเลยครับกรรมการ เอาเดี๋ยวดูออกไหนพี่บอล
โอ้โหเป็นเพชรน้องโฟนครับวันนี้ย้ำแค้นแบบเฉือนเส้นยาแดงผ่าแปดเพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนุ้ยครับชนะคะแนนน้ำตาเดือดสจ.เปียกอุทัยแบบสุดมันเลย